ดอกมะลินะขายทุกปีด้วยนะเดี๋ยว เบิงเบิงเบิงก็สิหลับบ่เยอะละมุน สวยมากอุ้ยอันนี้เป็นหมออะไรนี่ หน้าตาน่ากลัวจังเลยหมอคนนี้ สงสารหมอโบพนะเขาเรียกว่าจักหมอโบ
เออทำไมเขารู้จักสารใคร
นี่ไง พี่มัทนา
ใช่ไหมคะ
สิมาสงสารหมอโบยังพี่น้อง
เออ
หนานั่ง
โดนกระทำย่ำยีตลอดเลย
โอ้ยเศร้าเนี่ย เถ่าปะนี่ นางมีแฟนแล้วทุกคนหมอโบแต่ก่อนนางโสดแล้วนางก็โหยหา นางชอบฝรั่ง เอายายละมุนก็รับโทรศัพท์ สนิทกันกับหมอนะสนิทกันกับหมอทุกคน ต้องเป็นห่วงโกนหนวดแล้วครับ อยากดูเด็ก เดี๋ยวถามเฮ้ยยายละมุนกับโทรศัพท์วะ
ไม่มีการตอบรับจากเลข
เอายายละมุน โทรหายายละมุนนะทุกคนบอกให้ยายละมุนบอกให้ยายละมุนเอาดอกมะลิให้นะเพราะว่าที่บ้านหมอกรุยเนี่ยเขาห่อยมาไล่ขายวันแม่ เดี๋ยวไปเอามาสัก100 พวงขายดีมากแต่ก่อนนะไปนั่งขายแต่ก่อนผมก็ไปนั่งขายนะ อยู่ริมคลองสมทวิน สวัสดีครับแม่บุญเทียม ปิดยาวไปไหนกันเนาะ เอายายละมุนแหม เงืดอยู่ดอกเด้อ จีคิดว่าเป็นมิจฉาชีพบอกคือจังได บางปอน แล้วสิคิดว่าเป็นมิจฉาชีพด้วยพี่น้องเพราะว่าผมเอาเบอร์อีกเครื่องหนึ่งโทรไปแกไม่รับ เพราะรอดอกเถาแล้วพี่น้องหมอโบแล้วยังว่าข่อยเถาอยู่หมอโบบอกว่าบอสต้องมาฉีดหน้าเพราะหน้าบอสไม่เข้าแป้งพะนะ นอนไม่หลับอันนี้ยอมรับเลยนอนไม่หลับจริงๆนะ ติดแล้วบางอ่อน ผอมตัวเล็กๆเองตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆเองที่จริงอ่ะตัวเล็กๆเอง นอนไม่หลับทุกคน เมื่อคืนกับหมอกวินพากันนอนบ่หลับยางออกยางเข่าอยู่หมดคืน บ่ได้เซิ่งจอย เดี๋ยวจะไปคุยกับหมอกรวินนะโอ้ย นึกอยู่ดอก ส่วนน้องๆคนไหนที่พี่น้องผู้ใดมีลูกชายใครที่มีลูกชายหน้าตาดีนะไม่มีการมีงานทำนะ มาตั๋วบอสเนี่ย มาตั๋วบอสโน้ตหน่อย บอสโน้ต อยากมีเฮิร์นยังก่อนหมาเด็ก บอสโน้ตอยากมีหมาเด็กทุกคน พี่น้องผู้ใดมีลูกไส้หนาเจตาดีๆบอกมาตัวข่อยกับหมอกรวินในอีหลีมูเจ้าจะสบายทั้งครอบครัวเลยเด้ อย่าโทรมาคุณแม่หน่อง แม่นี่หน่องโทรมาพี่น้อง เขาไหลสดอยู่จะสิโทรมาไงยาย แม่หน่องแม่หน่อง แม่หน่องโทรมาทุกคน อย่างน้อแม่หน่องนี่เนาะ แม่หน่องผมไลฟ์สดอยู่นะฝากบอกแม่หน่องด้วยนะครับว่าบอสโน้ตไลฟ์สดอยู่นะ พี่น้องลูกค้าหลายๆ เดี๋ยวจะให้ไปคุยกับหมอกรวินนะครับ ให้กำลังใจนางหน่อยเพราะว่าต้องหลอกใช้นางทุกคน เดี๋ยวนะไม่ใช่แม่หน่อง บางออนคงคุณแป๊บนึงด้วย โทรหาน้าครับ โทรหาน้านะครับ ฮัลโหล อยู่บ้านได้ไอ้ร้อยมาลัยขายไหมปีนี้นี่ โอ้ยสิไปเอามาขายเด้อร้อยพวง คิดราคามาเลย สิมาขายที่ขอนแก่นกับหมอกรวิน เอา50 พวง50 พวง50 พวงอะไรราคาส่งมาเลย โอ้ยคือจะแพงแท้จะขายอันเฮ็ดโรงงานติ พระพี่น้องต้นทุนส่งอันส่งให้บักแพง บอกแม่ไว้50 พวงเด้อ หน้าพี่น้อง มันขึ้นหน้าแหล่แท้พี่สู ไม่เป็นคือความเขาว่าติ แล่ไหมเนี่ย ดูแม่น้ำแสงสวัสดีครับ ข่อยไม่อยู่3 คนพะนะ หน้าตาบดีบ่งส่งมาเด้อ เอามาเมื่อกี้บอกหน่อยว่าเราจะขายมาลัยเร็วๆเราจำได้ไหมที่เธอบอกเขารู้ไอ
ใช่ครับ เราจะ
FC มาถามเอาก็สิขายมาลัยวันแม่พะนะ ก็สิขายมาลัยวันแม่
ใช่ครับจะขายมาลัยวันแม่นะครับ
เราจะขายมาลัยวันแม่นะทุกคน มีเมื่อกี้โทรไปหาเยอรมันแล้ว50
ใช่
พวงได้อยู่
200 พวงเลย
ไปสิไปห้อยอยู่หัน
จะ
ราคาส่งเขาบอกแพงเลยเด้
มีแฟนคลับมาเหมาอยู่
<laughs> คือ
เงินที่ได้เอาไปทำบุญหมดเลยนะครับ
เอาสิว่าให้ต้นทุนเพิ่นขึ้นอีกสู
ต้นทุนเนี่ยเรามุ่นขึ้นเราก็กำไรเอาไปทำบุญหมด
ขายที่หน้าร้านมานิดได้ไหม
ได้
เพราะว่าเราไม่มีที่ขาย
ขายถนนเลย
มันสีแยกคนขายแล้วไงมันสิไปทับกับเขา
เราก็ขายตรงนั้นแหละไม่เป็นไร
ขายอยู่หน้าร้านมานิดนะครับทุกคน
ขายอยู่ถนนข้างหน้านะครับไม่ได้อยู่ข้างในร้าน
เดี๋ยวบอกพี่กัดอีกทีขายอยู่ถนนข้างหน้านั่นแหละ มันอยู่หน้าไปขายบ่ล่ะเธอไปอุบล
นี่จ้า
เธอไปอุบลไง
ก็ขายวันจันทร์ไงครับ
วันจันทร์พรุ่งนี้
ใช่ มีวันที่11ไง
ขายพรุ่งนี้นะทุกคน60มี50 พวงนะ หาสิบพ่วงพี่น้องให้กับมาให้กำลังใจหมอกรวินเพราะว่าวันนี้นางต้องทำเงินนะเพราะรายจ่ายนางเยอะ รายจ่ายเท่าไหร่จะต้องพาอย่างเดียว มีอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะ
เคสอย่าง
เคสทำจมูกเขาตรวจเลือดแล้ว นี่จ่ายตังค์ เขานัดไว้ตั้งแต่โน่นแล้ว นักครัช มาหลอกใส่นางก่อนพี่น้อง มาหลอกใส่นางเพราะว่า ต้องอาศัยนางช่วงนี้ในการทำเงิน ทำไมตัวเล็กจังเลย ไฟตรงนี้ไม่ติดเหรอหรือปิด รอเลยนะ อ๋อ
ถ่ายจมูกส่งให้ยายแก้วดู
อันนี้เป็น FC นี่เป็นลูกค้านะทุกคน เป็นมิจฉาชีพทางร้อยเอ็ด บอกพิกัดแล้วนะครับ เป็นมิจฉาชีพอยู่ทางร้อยเอ็ด ไม่สบายเท่าไหร่นอนไม่หลับ เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลต่อนะทุกคน ต้องเขาโรงพยาบาลด้วยเพราะว่า วันนี้มาให้กำลังใจหมอกรวินเพราะว่าเคสนางเยอะ เพราะว่าต้องอาศัยนางแต่นางหาตังค์ได้นางก็ไม่ได้ให้ผมหรอกทุกวันนี้นางมีธุรกิจของนางเยอะ นางจะทำโรงแรม เดี๋ยวไปหานางจะทำโรงแรมทุกคน นางเสร็จโรงแรมนางต้องหาเงิน เดี๋ยวจะไปขายกาแฟ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดูบรรยากาศ นี่ บรรยากาศคลินิกนะนี่ หมอกรวิน นางหมอกรวินน่ะนางเป็นคนมักอันนี้นางเป็นคนมักตรงต้นไม้ต้นหยางนี่เห็นบ่นี่ นางลงต้นไม้ต้นหยางได้พี่น้องหมอกรวินนี่ นางเป็นสายธรรมรักธรรมชาติ นะ ยังไม่สิที่จึงมีน้ำตกน้ำอะไรด้วยนะแต่เมื่องบพี่น้อง นี่ก็จะห้องน้ำ ตอนแรกตรงนั้นอ่ะเป็นโรงแรมจะทำเป็นโรงแรมตรงนี้เป็นคาเฟ่ ตรงนี้สิเป็นคาเฟ่พี่น้องตั้งใจนะตั้งใจทำเป็นคาเฟ่เห็นห้องน้ำห้องอะไรไหม เนี่ยเห็นบ่เนี่ยสิเป็นโรงแรมได้เนี่ย รถคู่ใจบอสโนตนะฮะ โอ้ย เมื่อย เอาพอได้บ่ครับโอ้ยพอเสียมาเห็นอย่างว่าปวดติ ใครก็สิไปเอาพอ พอไงที่ระวัดบอกว่าเอาพอได้บ่ครับนะโอ้ไผสิไปหาเอาเนาะเอามาปวดติจ้า ศูนย์ พอก็สิบ่เถ่าไปหยังติสิมาเอาพอได้บ่พนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มื้ออื่นนั่งสิไปอุบลหมอกรวินพี่น้อง ยังสิไปหาเด็กนั่งอยู่บน อ่อนจะสู้ มันคือกล้องทำไมเป็นแปลกๆวันนี้น่ะ บอสโนตหน้าขาวมากค่ะหน้าไม่ได้ขาวครับหน้าแหล่ครับเขาบอกเมื่อกี้ว่าหน้าแหล่ ไม่ใช่หัน มีหันเบิกดีดีพี่น้องเจ้าก็แสงเงินใส่ท่านดอกหมอลำนี่ก็บอกเลย เกิดศาสตร์ใดศาสตร์ใดมึงก็จะเฮ็ดเด้อโนดหมอลำเด้อกูพ่อหลอดเด้อ เมื่อย หาเงินใดกับว่าท่านดอกเพราะว่าบ่ได้ไปน้ำบงเหมือนเถื่อ ยายหันก็ถูกเด็กน้อยหลอกพี่น้องถือเด็กน้อยต้มเด็กน้อยหยางเอาเด็กน้อยมาดูแลก็ถือต้มถือหยาง เมื่อหน่อยดี เมื่อว่าตั้ม เด็กน้อยโจมเอาว่าได้ไปล้านสองล้านบนตี ยายหันพี่น้อง เกเถ่ากระเทยเถ่ามากเด็กน้อย บอกไว้ว่าความมีแห้งเนาะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นครับทุกคน คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยว เอา พี่น้องจะได้ตัวข่อยบอกคอมเมนต์บ่ขึ้นเขาตรงนั้นไม่อ่านอันนี้เด้ อย่าเพิ่งไปค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ไปนะครับวันนี้จะไลฟ์ทั้งวันเลยนะมื้อนี้สีเบาพื้นค้นมดมือเลย ใส่งานเบาเสียงอ่อนเสียงหวานพนันแม่คือว่าดีแท้จะไปให้เขาก็เสียเห็นงานให้เจ้าอยู่บ่แม่เออ ทำเป็นเบาเสียงอ้อยเสียงหวานนี่ซื่อนี่หลังเงินอยู่น้ำเขา หมอกรวินนางผ่านางก็นอกจากเงินเดือนนางก็ได้ DF ดีอะไร เดือนหนึ่งก็ได้ล้านสองล้านเพิ่มขึ้นมาอยู่เด้ เงินอยู่น้ำเขาก็ต้องรอใส่เขานั่นล่ะน้อยได้ขนาด เขาได้แต่เงินเดือนเงินค่าเซาค่าอย่างซื้อ มันก็ต้องรอใส่ล่ะ ขับรถไปก่อนค่ะไม่ต้องอ่านเมนว่าเป็นยังครับมันอยู่ในคลินิกอยู่ มันอยู่ในคลินิกอยู่ครับไม่เป็นไร ยังอีกเนาะบัดนี้ อีหยัง
แม่หน่องแกกำลังจะมา แกเอาข้าวกับทุเรียนมาด้วยค่ะ
โอ้ยฉันไม่ได้อยู่หรอกฉันไปโรงพยาบาล
อ๋อ
มากับเรามาโหลดไม่หมอกรวินน่ะนะ
ใช่แม่หน่องพี่แก้ว อ่ะคุยกับอันนี้นะฮัลโหลค่ะ
ไม่อยู่ค่ะจะไปโรงพยาบาลค่ะ เอามาให้หมออยู่คลินิกเอามาให้หมออยู่คลินิกผมมีธุระอยู่โรงพยาบาล เอามาให้หมออยู่คลินิกโอเคเด้อ
นี่ค่ะ
ยสิอยากม่านหาเฮาโนนนี่นั่นเลยถอนไม่ใช่หน่องพี่น้องคนว่างงาน แม่หน่องคือคนว่างงาน เอาเข่ามาให้ลูกให้เต้ากินแล้วก็ดีนี่แหละความดีเรามีอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ <laughs> ว่าบาปแม่กูนะสู ได้ออกมาแล้วแม่สิถ่าจังไดเนาะโอ้ เอากับข้าวมาให้คุณหมอกรวิน เพิ่นก็สิฮักเพิ่นก็สิ รอหมอกวินไปเฮ็ดคลิปให้บัดนี้ไปขายปลาแดกบัดนี้ ไปขายทีขายบ้านบัดนี้ไม่ใช่น้องบัดนี้ ว่าข่อยก็ถือต้มไปแล้ว ของน้องแน่ลูกสาวเพิ่น เมียข่อยติดตามเจ้าตลอดเครียดกับงานเพราะได้เบิ่งบอลนวดกับหมอ เมียเจ้าติดตามข่อยเจ้าก็คือบ่ติดตามข่อยในพ่อใหญ่ที่ละวัด หาข่อยซอยแก้ขัดเจ้าได้มื้อนั้นล่ะ ศูนย์ มีเมียบ่ต้องบอกว่ามีก็ได้ดอกเก็บไว้ในใจก็ได้ วันนั้นเราบอกว่าเอาข่อยบ่ข่อยบ่ เอามาติผู้เฒ่ามาปัวติ พี่น้องเป็นสิวเม็ดหนึ่งสิวเงียน บ่ได้ส่งได้เซิงหยังจักเทียดอกซุมื้อนี่เอ้ยเป็นไวท้องพี่น้องเอ้ยข่อยเย็บปาก กำลังจะไปโรงพยาบาลไปเซ็นเอกสารให้เขาก่อน กลับไปหาลูกค้าไปดูแลลูกค้านะครับผมแล้วก็จะไปเข้าไปฟินแลนด์คาเฟ่ไปกินกาแฟก่อนไป อุ้ยมื้อนี้มันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาถึงวันที่11ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาถึงขอนแก่นวันนี้วันที่11เนาะ หยุมหัวกันอยู่เมื่อวานพี่น้องข่อยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หยุมหัวกัน โทร8 นาทีผมกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อวานนี้หยุมหัวกัน8 นาทีใครอยู่บ่เขียนให้อาย ใครอยู่มันบ่เขียนให้อายพี่น้องเพิ่นส่งข้อความมาอยู่ บอลโนตกลง คลิป กับหมอกรวินหน่อยหน่อย บ่ลงกับเราดอก เราบอกว่ามวนน้ำผม บอสแนะนำแน่จ้าข่อยอยากสวยทำหน้าครับพี่สาวอย่าเอาเงินไปทำบุญ อย่าเอาเงินไปเฮ็ดบุญอย่าเพิ่งเอาเงินไปซื้อครีมอันดับแรกโค้งหน้าเขาต้องดีก่อนเขาจึงซื้อครีมทาหน้า อย่าเอาเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญไม่ได้ซอยเลยพี่น้อง ให้เอาเงินมาทำจมูกทำหน้าครับอย่าเอาเงินไปทำบุญครับบุญกับส่วนบุญครับซุมือนี่พระนี่มีเงินหลายเอาไปเล่นเลขเดี๋ยวข่อยบอกให้ฟังข่อยเคยไปบวชอยู่วัดป่า ข่อยบอกว่าได้ปะ ผมเคยไปบวชอยู่วัดป่าพี่น้องพระนี่เงินหลายหลายใส่ซองอยู่ไม่หน่อยเด้อบ่ได้ใส่ซองคือพระวัดบ้านเด้อ พระวัดป่านี่ใส่ซองนี่ว้าย5,000 7,000เป็นหมื่น ขนาดข่อยบวชอันเป็นเณรน้อย ให้พรกับบ่เป็นทองในตนะโมตัสสะอยู่สิพี่น้อง ข่อยได้เป็นพันไปงานศพได้เป็นพัน พระวัดป่านี่บอกเลยว่ารวยครับ รวยจริงๆนะ เพิ่นก็สิมีอันโยมอุปถากถือบัญชีให้เพิ่นโน่นนี่นั่น ข่อยเห็นมาเมื่อแล้วพี่น้องพระน่ะข่อยเห็นมาเมื่อแล้ว ฉันจะบอกให้นะ ทำบุญอ่ะถือว่าถือคนดีเพิ่นก็ดีพี่น้อง ข่อยบอกเด้อซุมื้อนี้ผมอ่ะถ้ารู้จักบอสโนตนะ บอสโนตเป็นสายทำบุญกับคน หนึ่ง โรงพยาบาล ซื้อไปเลยมอบไปเลยอุปกรณ์ทางการแพทย์ต้องไปซื้อให้เด้ไม่บริจาคเงินนะผมไม่บริจาคเป็นเงินนะผมบริจาคเป็น อุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลอยากได้อะไรบอกมาผมซื้อให้เครื่องละแสน200,000 300,000ข่อยซื้อให้พี่น้อง แต่ข่อยบ่โพสต์ซื้อข่อยเป็นคนมักโพสต์มักหยัง ข่อยก็โอนให้บ้านโฮมฮักจังสิ บ้านโฮมฮักมูลที่สุทธาสินีบ้านแคนทองบ้านคนตาบอดขอนแก่นไปถามเลย บอสโนตไปบ่อยมาก ก็จะบอกผมชอบทำบุญกับคน เมื่อวานไปนั่งกินข้าวอยู่เห็นพ่อใหญ่หนึ่งเอาขวดมาให้มากอกน้ำข่อยเลือดตนเพิ่นข่อย ก็ซื้อขนมซื้อหยังให้เพิ่นวันหลายร้อยอยู่ ผมชอบทำบุญกับคนนะครับทุกคนและนี่โรงพยาบาลขอนแก่นนี่ติดหนี้1,200 ล้านนี่1,200 ล้านก็มาให้ผมช่วย ในเรื่องประสานงานอยากจัดงานคอนเสิร์ตน่าจะเป็นวันที่25 กันยานะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะส่งลูกๆโตเกียวมาซอยอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ติดงานแต่ว่าตัวหลักๆที่เป็นแม่งานเลยก็จะมีแอนอรดี พี่แม่ใหม่พัชรีแล้วก็บอยสิริชัยเด้อพี่น้องเป็นแม่งานเลยเดี๋ยวเขาจะทำโปสเตอร์จะประชาสัมพันธ์อยู่นะ ผู้ใดว่างแน่ถ้าบิวจิตว่างผู้ใดว่างที่ขอนแก่นเนี่ยก็สิเลียนเชิญมาขึ้นเวทีพี่น้อง เนาะ ทำกลุ่มเปิดนะครับบริจาค5 บาท10 บาทพี่น้องเอ้ยซอยไปมันได้บุญได้ท่านเฮ็ดกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์พี่น้องซื้อยาซื้อนั่นซื้อนี่ หมู่เจ้าบ่รู้ดอกว่าหมู่เจ้าน่ะสิได้เจ็บไข้ได้ป่วยยามใด บางคนบ่ได้มีเงินซื้อประกันสุขภาพก็ต้องมาโรงพยาบาลรัฐพี่น้อง ช่วยชีวิตคนน่ะซอยไป ซอยไปบริจาคไปแต่เฮาซื้อเลขซื้อหยังเฮาก็หมดหลายก็นี่เด็กน้อยตัวเอาเงินเฮา เด็กน้อยมาตัวเงินเฮาไปเปเมียอยู่เฮียนหมดหลายก็นี่ ซื้อดิ้งซื้อดื่มให้เด็กน้อยน่ะหมดหลายก็นี่ คนขอนแก่นหรือว่าคนในภาคอีสานนะครับผม คนไซกระทามทั่วประเทศไทยที่มีจิตศรัทธานะครับวันที่25 กันยานะเขาจะทำประชาสัมพันธ์อยู่นะพี่น้อง พวกศิลปินที่ในขอนแก่นทุกคนเลยจะเฮ็ดคลิปประชาสัมพันธ์ซอยโรงพยาบาลเพิ่นแน่เพิ่นสิเอาเฮ็ดศูนย์รับบริจาคถามว่ารัฐบาลช่วยไหม 1,200 ล้านเป็นหนี้พี่น้องซอยอยู่แต่งบมันไม่ได้หลายปันงานงบโรงพยาบาลน่ะนะ หมอกรวินเนี่ยเราจนได้ออกจากระบบพุ่นละ หมอกรวินก็ช่วยบริจาคนะครับเป็นแสนพุ่นละพี่น้อง ต้องซอยกันเด้พี่น้องต้องช่วยกัน ทุกคนเราต้องช่วยกันเนาะเพราะว่าโรงพยาบาลอ่ะ ผู้ได้สิตายกับแลนหาโรงพยาบาลคอยน่ะหน่อยนักหน่อยนะสิตายน่ะแลนเขาวัดแม่นแล้วเอาไปเผาเอาไปเผานี่อย่างหัวโตมีเงินเจ้าก็บ่ได้เผาเด้อวัดซุมือนี่เด้อเขามีค่าใช้จ่ายเขาเด้อ ใช่ไหมที่รักพ่อใหญ่ธีรวัตรประชาสัมพันธ์ซอยแน่พ่อใหญ่ธีรวัตรเขามาเบิ่งข่อยนะมือเขารับบริจาคกันนะเขามาบริจาคซอยเขาแน่เด้อ5 บาท 10 บาทก็บริจาคแล้วแต่จิตศรัทธาบ่ได้บังคับเลยต้องบริจาค100 200เพราะทำกลุ่มเปิด กำลังจะถึงที่ฟินแลนด์คาเฟ่นะทุกคนนะบอสคะคุณหมอต้องการกาแฟแล้วค่ะ แม่แล้วนอนมาหลับผมกับนอนมาหลับผมกับสิกินกาแฟนี่แหละพี่น้องมากินกาแฟ นอนมาหลับบอกเลยว่านอนไม่หลับจริงๆเรื่องจริงแก อีหลีเฮ็ดบุญกับคนพี่น้องข่อยบอกเด้อเฮ็ดบุญกับคนนี่บ่พอได้ก็ได้เด้อข่อยสิบอกให้ ไม่ไปดูแต่จะช่วยค่ะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆจากที่ศูนย์ประชุมไคส์นะครับ จัดที่ศูนย์ประชุมไคส์นะครับ production ก็เป็นของอีสานนครศิลป์นะ แม่รัฐสวัสดีครับแม่รัฐเยอรมันนี่เห็นบ่แม่ข่อยเนี่ยนี่ แม่นพี่น้องเฮ็ดโลดเฮ็ดบุญกับคนนั่นน่ะอย่าไปเสียดายเงินเฮาบ่รู้ดอกว่ามื้อนึง ญาติ พี่น้องเฮาจะได้ใช้บริการบ่โรงพยาบาลนั่นน่ะไม่มีใครหลีกหนีคำว่าโรงพยาบาลได้ทุกคน ต่อให้หมู่เจ้ามีเงินปานใดก็ตามเจ้าก็ต้องได้ไปหาหมอได้เข้าโรงพยาบาล แม่นแล้วเฮามีเงินซื้อประกันสุขภาพประกันหยังโรงพยาบาลเอกชนมันก็แม่นอยู่แล้วแต่คนบ่มีเงินพี่น้อง คนบ่มีเงินคนบ่มีเงินซื้อโรคบางโรคมันก็ต้องได้ ใส่ยาน้ำเข่าน้ำหยัง โรงพยาบาลความเป็นหมอเขาก็บ่กล้าปล่อยให้คนไข้ตายพี่น้อง เขาก็ต้องเอาลงเอายาที่น้ำเข่าน้ำหยังมารักษาโน่นนี่นั่นเครื่องมือกับแพงพี่น้อง เฮ็ดโลดให้กับคนครับทำเลยทำกับคนน่ะผมก็สิผู้ใดคนรวยผมก็สิเขาไปขายโต๊ะขายหยังซอยเขาเมื่อละพี่น้องขอเรียกโตน ยามมีโอกาสได้ซอยเขาก็ต้องเต็มที่ล่ะ เนาะ ผมมาอยู่ขอนแก่นพี่น้องผมมาอยู่ขอนแก่นเขามาขอความซอยเหลือเฮา ก็ต้อง ซอยเหลือเพิ่น พนักงานเฮาก็อยู่ขอนแก่นพี่น้อง นี่แหละพนักงานเราก็อยู่ขอนแก่น FC ก็อยู่ขอนแก่น ก็เลยได้ซอยเพลินก็เลยได้คุยกับแอนอรดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอยสิริชัยบอยสิริชัยเป็นพองานเลยแล้วถนัด บอยสิริชัยแอนอรดีแล้วก็แม่ใหม่พัชรีว่างพอดีมือนั้นไม่แล้วก็ว่างก็เอาแม่ล่ะพะนะ แม่ใหม่ก็ดีดีพี่น้องก็พอตุกแล้วก็ว่าอีบิวนี่ก็ว่าขันว่างข่อยก็สิมาซอยบอส ดีมากเลยนะแบบ วันนั้นก็แค่โทรไปเนาะอยู่บ้านแอนเนาะ แม่ไม่ก็ว่าเดี๋ยวแม่หาอันมือว่างให้เด้อแม่สิลงไว้ให้เลย แอนอรดีว่าง5แม่ใหญ่ใหม่ก็ว่างวันที่25พอดีพี่น้อง25กันยา พอดีเลย บอยสิริชัยก็ว่างวันที่25บอสโน้ตว่างตลอดแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วบ่ว่างแต่เราจะส่งลูกๆโตเกียวมาซอยงาน ซอยหยางพี่น้องที่จริงก็อยากให้เราว่างแต่เราบ่ว่างมันได้รับงานไปแล้วยังไงเนาะ นะยายหันถ้าฟังอยู่นะ production เป็นของ อีสานนครศิลป์นะแดนเซอร์เครื่องเสียงทุกอย่างมีอีสานนครศิลป์นะ พี่แบมแบมสวัสดีครับ วันที่25กันยานะครับเราจะมีงานระดมทุนเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลกรุง ไม่ใช่โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับทุกคนนะ อันนี้ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับในกลุ่มเปิดนะคนละ5 บาท10 บาทพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดบุญกับคนอ่ะนะซื้อเลขมุเจ้าได้แต่กระดาษอันนี้มุเจ้าซอยเหลือคน บางคนมันมีเงินเขาก็นอนอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง บอสบอกไหมเดี๋ยวก็จะประชาสัมพันธ์ปักหมายเลขบัญชีอยู่นะครับ สวัสดีครับ บาริต้าสุดหล่อของเราหน้าวันหน้าไม่แหล่แล้วเนาะ หน้าเริ่มไม่แหล่แล้วอุ้ยทำไมเค้กเหลือน้อยจัง อันนี้เค้กข้าวโพดนี่มันคือเป็นยังซี่ นึกว่านี่มาแล้วพี่แมวมาแล้ว ไปนั่งตรงโน้นดีกว่า มันนี่อยู่กัน3 คน2 คนเหรอ ใคร ไปเล้าดีกว่านะทุกคนนะ นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้บอสอยู่โรงพยาบาลนะ KRM Surgery Hospital นะ สร้างข่อยบ่เรื่อยๆเนาะข่อยสิบ่ให้ยากกันเมื่อข่อยรวยๆเนี่ย สมมุติข่อยแฮงบ่รวยข่อยหนีหลายพี่น้อง ครับมามีได้ทำยังมามีสวัสดีครับ เหรอครับ อันนี้มาจากฮ่องกงนี่พี่น้อง แม่มาจากฮ่องกงเลยนะ
ปลาร้า ปลาร้าพิริพรไปเอาใส่
บ่หูเด้อบัดนี้
น้ำไอ้บีบบอกมันเขาลงประกาศกันอยู่ ถ้ารูปน้ำในอัน
บ่เดี๋ยวโน้ตจะถามให้เด้อ ได้ครับนี่ มาแม่มาถ่ายรูป
เอาเท
เดี๋ยวปลาสีพ่อนบอกเราจะถามหายไปเอายุใส่
ได้อันนั้นได้
แคบหมู
นี่ครับหนึ่งสอง ขอกันโตอีกสักลูกนะครับ
ได้ครับ ยายผมหนาแหล่อยู่พ่อด้วยพี่
เฮ้ยหนางามปานนี้ยังสิแหล่อยู่ผู้ใดว่าเขายังว่าเจ้าว่าแหล่อยู่แต่
แม่หันมาดีๆ บอลหนึ่งครับ หนึ่งสอง ลูกไส้แม่ให้หนาแหล่
แต่ว่า
ขอบคุณครับมันมีเดี๋ยวโน้ตมา แป๊บหนึ่งไปสั่งกาแฟเขาก่อนเดี๋ยวยัง
อันแม่อันน้องแม่นิ่งแม่น้องเราขายอยู่ไส
เดี๋ยวจะทำ แม่นอง เดี๋ยวเรามาหา
เออ
แล้วเอาเกาเขามาให้หมอกระเวียนพอดีอยู่คลินิกครับ
ที่
ต้องโทรเบอร์ไหนเนาะบัดนี้ แม่นองถ้าแม่นองดูไลฟ์นี้อยู่นะมีแจ่วบองไหมฝากแจ่วลูกค้าเอาแจ่วบองให้ลูกค้าหน่อยอยู่ที่โรงพยาบาล KRM นะครับ ถ้าแม่หน่องดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ถ้าแม่หน่องดูไลฟ์นี้อยู่นะเอาแจ่วบองมาให้ ลูกค้าให้คุณแม่หน่อยอยู่ที่โรงพยาบาล KRM นะครับคุณแม่หน่อง หลับพี่น้อง เดี๋ยวว่าสั่งอันนี้ก่อน Latte Ice Latte Oatmeal yeah good เห็นบ่พี่น้องสำเนียงข่อยเปะอีหลีได้แต่หนาข่อยออกจากทางแบบว่าใช่ขอบนิดนึง หน้าบอสโนตเหมือนออกไปทางชายขอบนะแต่ว่าสำเนียงคือเป๊ะนะไอซ์ลาเทบุยลาเทคนนี้ โอ้ย ใช้แป้งเบอร์ใดคือบอสเติมให้มันขาวเนี่ยเอา ฉันไม่ได้นอน ฉันไม่ได้นอนยายนุ หน้าเธอ มันบ่ได้ขาวหรอกมันกับบ่ได้ใสหรอกมันกับบ่ได้โทนเหลืองหน้าเธอน่ะมันสีปีกแมงข้าม หน้าเธอมันสีเมล็ดกาแฟแม่ยายนุ เธอบ่เข้าใจดอกกูสั่งเมื่อไหร่จะมาหาฉัน เธอจองโต๊ะยังแอนอรดีน่ะจองโต๊ะหน่อยสนับสนุนเพื่อนหน่อย ปลาร้าสิริพรถามแม่คิงได้นะคะปลาร้าสิริพรไปซื้อที่ไหนครับ ทุกคน แม่เราอยากเรียนปลาร้าสิริพรอยู่ฮ่องกงพี่น้องเรามาเฮตตากับหมอเราเป็น FC เรามาเฮตตากับหมอกรวินพี่น้องมาจากฮ่องกงเลยนะ ส่งผมคือตำรวจแถวอุ้ยเยอะเรื่องตำรวจพี่น้อง เพราะหน้าขาวเนียนมากค่ะนั่นอีหลี ใช่ ตัวจริงหน้ามันไม่ได้แหล่นะหน้าขาวกว่ายายแบมแบมอีกนะ ยายแบมแบมหน้าแหล่ เอา ยุดใสนี่ ปาด อีเลี่ยมยุดใส่ถามกัน พี่น้อง แม่ครัวในตำนานของผม มาโรงพยาบาล เดี๋ยวถามก่อน มื้อนี้นานแหละอยู่เด้เพราะว่านอนบ่หลับ นอนไม่หลับเป็นโรคจะเป็นโรคอีหยังดอกหมอก็วิ่งกับนอนบ่หลับมื้อนี้ นะครับผม คุณเทศเอาเยหัน เทศเอายังไงเทศเอาเทศเอา นะครับ บอกรักหมอยังบอส ไปบอกหักมันนี่ยังหัวตับหัวปอดมืออื่นมันก็สิไปก็อุบลแล้วมันก็สิไปอโศเดะแล้ว เขาไม่ได้คิดฮอดข่อยไปนั่นดอก หอมแก้มบอนุอดงร้อยว้ายอยู่หอมแก้มบอนุอดงร้อยสอน อีว่าหรอกข้อแข็งขมข้อมีหนุกุศูนย์ ว่า
ลุงเอาเต้าหวกกลับไปเอาเค้กฟรีได้บ่อีแม่ตากิน
ฝ้าวมาเร็วๆสิเลี้ยง
เออฟ้าไปเออ
คิดหอดภาษาเดวกับเอาเค้กฟรีเดบอพนากุศูนย์ ขายในโลตัสจ้ามีบอกครับทำจำกันเมื่อกี้นี่กับบินได้ไหมครับได้ครับไปทำเลย เท่าไหร่เดี๋ยวบอสไปจ่าย โอเค ควรขมข้อพนะอีหลีพี่น้อง เขาสิมานี่ผมพี่น้องเขาสิมาป่น ให้คอยเลี้ยงเค้กเลี้ยงอันกาแฟ เดี๋ยวไปจอบเบิ้งให้นะคะ เดี๋ยวโทรหาแม่หน่องก่อนนะทุกคนแม่หน่องโทรมาอีกแล้วเดี๋ยวผมโทรหาแม่หน่องก่อนนะครับ วันนี้วันอยู่ขอให้ทุกคนไปเที่ยวให้มีความสุขเด้อปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ